หลังจากที่ผมได้หายไป เจ็ด วันนะครับ ผมก็ได้เล่น RoV แบบไม่มีหยุดเลยครับ ตอนนี้ผมได้ขึ้นเป็น top ร้อยเรียบร้อย และคลิปนี้เรามาแบบไม่ธรรมดาครับ มีกอเลียสทั้งสองคน แต่ว่าฝั่งตรงข้ามก็ต้องมีด้วย เพราะฉะนั้นผมจะ spoil เลย ยีน่าคือเม็ดส้ม และเป็นกอเลียสณปัจจุบันนี้ครับ Goldentermgame สามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปที่ golden เติมเกม ดอท คอม เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ รายการและคูปองเข้าไวภายใน ห้า นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ มาเริ่มกันเลย อืมอืม creep เน้น creep level สอง ต้อง last มา ต้อง last creep สองตัวถึงเลเวลสองแล้วดูเชิงครับ ช่วงนี้ก็ อ่า ผมไม่ได้ลง YouTube
Sometimes
ที่หายไป เจ็ดวันนะครับก็
life is difficult.
น่าจะโดนอะไรสักอย่างนะก็ ช่วงนี้มีไอทำก็ไต่ rank ครับ ตอนนี้ก็น่าจะติด top ร้อยแล้ว สำหรับเกมนี้นะครับ ที่เราชนกับยีน่านะครับ มันก็
I must carry on
แอบยากๆอยู่เพราะต้นเกมเราอาจจะโดนได้นะครับ
my ancestors' legacy.
เอาแรงตึงๆมาให้เพื่อนๆดูกันบ้าง หาดักครับ เลเวลสี่
Sometimes a fight beats an argument.
เคลียร์เลน โอเค รู้สึกว่าเขาจะไม่โผล่ก็ใช้ skill ออกไปเลยครับ อืม เช็คครับ สไลด์เช็คเลย แต่ก็อาจจะโดนนะอาจจะโดนสวนได้
Family first.
เราไปเติมก่อนครับ ยีน่ามาเติมหลังแล้วเราต้องหาที่เล่นลิโป้กด ulti ไปแล้ว ไม่สามารถล้างได้แล้วเรา first ไม่ใช่ first ครับ หลุดเข้ามาข้างหลัง flick ออกมาก่อนอ้ายยีน่าแกลำโอ้ โอ้โห มันสะบัดมังกรด้วย เชเค อ่าลองต้องรองเท้านี้ว่ะ ตอนแรกผมออกเป็นรองเท้าเกาะใช่ไหมก็โดนยีน่ารำแบบเมื่อกี้เลยนะครับทำให้ให้ สามารถ ขยับไปไหนได้เลย
I don't care for fame,
เออเวลา เจอยีน่าผมจริงๆก็ชอบออกนี้
but right now I need it to feed my family.
แหละ แต่ว่าตัวมันจะบางนะครับ เอาเลยอุ้ยเดี๋ยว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 โอ้ย warp warp สาม warp สาม โอ้โหเซเนียล ไม่ค่อยดีเลยครับ แล้วไอเลนดอร์เราอย่างโหดเขามาเติมเป็น ทาร่าครับ แต่จริงๆนะโดนลุมลิโป้ก็น่าจะเอาอยู่แต่ว่า แบบว่าน่าจะรอดนะเราถอยมาน่าจะรอดเนี่ย มันมีเซเนียล warp ลงมาทำให้ solo lane ยากขึ้นอีก ก็ให้เพื่อนๆได้ดูครับว่า top ร้อยตอนนี้ผมจะไหวหรือเปล่าครับ เพราะไม่ได้ทำมาประมาณปีสองปีแล้วก็เล่นแบบฮาๆตลอดครับ
I must carry on
มันหมดไฟ อยู่ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะเจ็ดวัน
my ancestors' legacy.
<laughs> พูดกันตามตรงกูเลยแบบเอามาลงกับ RoV เยเคไป top ร้อยแม่งเลย เดินกลางครับ เป็น timing ต้องเคลียร์หมาม่วงก่อนครับ
Sometimes a fight beats an argument.
เราต้องกลับไปเคลียร์ wave ตกไม่ได้เลยแรงนี้ wave ตกไม่ได้ครับ ท่านบนไปเติมเราสามารถ warp ได้ต้องแต่ว่า ช้าหน่อยอะ
Life is
ศัตรูหายไปแล้ว ถูกส่งออกไป
โอ้ เลนเข้า บนอยู่ยี่หน้าอยู่ตรงนี้ มาแล้วเพื่อน รถเกาะไปก่อนแล้วถ้าจะลง warp มันโอ้โหผักสอง อุ้ยจ้าต้องออกครับ carry เขามาเติม แล้วคอยเล่นดึงเล่นดึงดึง เพื่อนเขาไปล้วงสุดสวยครับ เสียมา ขออนุญาตเอาฮิว รถเกาะให้ไปก่อนโอ้ยก็ต้องออกมาก่อนนะครับ skill สองไว้เพื่อน สวน โอ้ยปู่ไฟไฟแม่งแรงจริงว่ะ รับไปกันต่อครับ มาที่ item ชิ้นใหญ่นะครับตอนนี้ผมได้มาเป็นบิวลองคิโน ชิ้นแรกเลย
But right now, I need it to feed my family.
Broken Spear ผมคิดว่าไม่น่าดีครับเกมเกมนี้ ไม่ก็เดี๋ยวถ้า late game อาจจะไปเปลี่ยนเป็นมุลามาซะหรือเปล่านะครับแต่จริงเราก็เน้นตัวบางอยู่แล้ว ลองคิวก็ได้เนี่ย เอาต้นเกมมาก่อน
Sometimes a fight beats an argument.
ฝาขึ้นโปกลางเอาเฮ้ย ไม่น่ามีใครเห็น <laughs>
อืม flicker ครับ อันนี้ก็คือ คือถ้า rank บนๆเราเราแค่ได้ flicker คือมันคุ้มแล้วนะ
I must carry on
rank สูงก็ได้ flick flicker ฝั่งเขาเราคุ้มละ
my ancestors' legacy.
ไปเลยครับ ไม่ต้องตีเราเคลียร์เลน ขึ้นบวกบนเราเอา creep กลางเข้าครับ ตรงกลางนี่สำคัญ เพื่อนๆดูได้เลยว่า creep กลางอ่ะเขาจะไม่ให้แตกเลยนะครับ ซ้ายขวาอาจจะพลาดได้
Life is
เออ แต่กลางนี่แบบคือเหนียวกันจัดๆเลยนะครับ ไม่อยากให้แตกไม่งั้นซ้ายขวานี่เราเละเลยครับ creep กลางเอ้ยไม่ใช่เลนกลางนี่แตก ว้าย ฉีที่ buff มาเก่งพอพอควรเลยนะ ทั้งกันเวทได้ดีขึ้นกายภาพดีขึ้นนะครับเอ้ยกายภาพมีอยู่แล้วนะกันเวท
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอา carry ดิครับ โอ้ โดนใบ
ป้อมเลน Dark ของเรา
เข้าไม่ถึงเลยครับ โอเค
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไล่ตามครับ เหนียว flicker ไว้ สำหรับจีผมก็ ดักไม่ค่อยเก่งเหมือนกันนะก็ก็เลยต้องเหนียว flicker ไว้ใช้
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ใช้ fight ที่แบบ fight ใหญ่อ่ะ อืม ไอตัวนี้ถามว่า combo เล่นเล่นก็ไม่ยากครับฉี มันยากตรงที่หาดักเล่นเนี่ยแหละ แล้วแรงนี้แม่งเดินกันพลั่นน่ะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้วศัตรูเลย
ตรงกลางวะ ยังไม่แตกทั้งคู่เลยครับ
Sometimes a fight
ตอนนี้ผมคิดว่าอยากจะได้ Dark Slayer ตัวใหญ่อ่ะเออเข้ามาเล่นตรงกลางนะครับ
beats an argument.
ต้องออกว่ะ ดาบถึกดาบถึก
เหลือน้อยแล้ว
<laughs> ก็เสียวสวย ดอล็อกกลางไปหมดเลยครับในจังหวะนี้ ให้ดูกันยาวๆผมขึ้นมาเป็นดาบถึกถามว่าเอ้าพี่ทำไมมีลิโป้ใช่ไหม โป้ไม่ออกตัดเลือดเหรอผมคิดว่า เราเล่นหน้าให้เพื่อนก็ได้ครับเล่นหน้าเล่นกับทาร่า แต่ถามว่าออกได้มันก็ออกได้แหละ แต่ตัวเรามันจะบางเลยครับ เข้าไปผลักแล้วฝั่งเขามันเป็นแบบ ทั้งรับทั้งลุกอุ้ย อย่าบอกนะไอ้กระโต้กูเล่นกันเหลือ เออมาแล้วมาแล้ว สายหลุดปล่อยในช่วงนี้
ถูกโจมตี
เออว้า ทำอะไรไม่ถูกแล้วตอนนี้ กลางแตกทั้งคู่แล้วตอนนี้ก็
I must carry on
อ่าต้องเคลียร์เลนมาเพื่อน
my ancestors' legacy.
เพื่อนใน shutdown ริโป้ไปครับ เพิ่งเห็นสกอร์โอ้โหเป็นแม่สุดคูณเลยสองสี่หก
Sometimes a fight beats an argument.
รอเล่นพร้อมเพื่อนก็ได้ครับ รอตัว damage เรามากัน เราปิดตอนนี้ก็น่าจะไม่ได้
Family first.
อ้ายต้องปล่อยอะ ย่า ไม่เอ้ย แรงชิบหาย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ว้ายร่างแตก เมื่อกี้เหมือนเพื่อนถามว่า อะไรนะฉี spear โจ๊กเกอร์ไม่ออก spear เขาให้ผมออก ออกเป็นโบเคนก็เน้นแรงไปเลยนะครับโจ๊กเกอร์ กันเวท ตรงกลางตรงนี้น่าจะมีบวกกันแล้วแล้วโจ๊กเกอร์แปะริโป้แล้วริโป้กดโอฟหลบเข้ามา
Allow me to show you the way of the fist.
แม่ ตื่นเต้นว่ะ ไม่เล่น ไม่เล่น top ร้อยมานานคุณจะตื่นเต้นว่ะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อันนี้แหละปีศาจของแท้
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
หัก carry นั่นแหละ เฮ้ย กูความพีเพื่อน ได้สอง
ของเราถูกโจมตี
โอเค จังหวะสวย
โจมตี
เราเน้นครับ เรา เราจะเน้น carry
รวมตัว
ผมคิดว่าเรา เราได้ carry เราก็โอเคแล้วอะ ผลักริโป้ริโป้มันมี มี ulti ล้าง นู่นนี่นั่นเนี่ย ถ้าเข้าก็เข้า carry ไปเลย
I must carry on my ancestors' legacy.
เดินมาแต่ก็ปิดไม่ทันอยู่ดีครับ ในกลางเข้าเอาป้อมก่อนนะครับ ได้บาแลก บาแลกบนกลาง จบเลยไหม จบเลยไหมเพื่อน อ่าฮ่าฮ่าฮ่า น่าตัดสินใจไม่ดีอันนี้อันนี้ผมเองอะอันนี้ผมเองเออไม่จบไม่ได้ก็แบบว่า ตื่นเต้น อัปเดตให้ครับตอนนี้นะครับได้ ดาบแดง ดาบแดงมาแล้วดาบแดงแรงฤทธิ์ อยากได้เป็น มุรามาสะขึ้นมาต่อครับก็เป็นสองเจาะไปเลย เล่นแรงไปเลยครับ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เคลียร์เลน โอ้ย ระยะปูไฟที่โคตรดีเลยนะ
Sometimes life is difficult.
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ตอนนี้มีเพื่อนคอแล้วก็คอสเลเยอร์จะเกิด ในอีกหนึ่งนาที เชี่ย โอ้ มันไม่โซนแนวซ้ายกันหรอเชี่ยมันอยู่แอล เอ้ยไม่โซนแนวขวาไม่อยู่แนวซ้ายก็เต็มเลย วันนี้ผมพลาดเลยอะแต่เกิดทันอยู่นะ เกิดทันอยู่เกิดทันอยู่ แล้วเพื่อนเล่นว่ะ ยกให้สองครับเซเนียลแล้วเซเนียลล่วงไปเลยเก็บไปที่ทาร่าแล้ว แล้ว เฮ้ย เชี่ยเลยดอกโคตรผิว อย่าบอกนะไฟนี้เราจะชนะโดยที่ไม่มีไอ้ฮัท ไอ้เชี่ยระดับห้องกอเลียสแม่งเล่นกันตึงว่ะ เสียแตกมาทุเรนแล้วเข้าไปโอ้บร ไม่ต้องมีกูก็ได้เกมเนี่ยพูดตรง โอ้ไฟท้ายเพื่อนแบกเลยครับ
โจมตี Abyssal
ไฟท้ายแบบเพื่อนเอาให้จัดเอเลนดอร์นี่เอาให้จัด
ศัตรูเลย
อยู่ไหนแถวนี้หรือเปล่า ภูมิหน้านี้หรือเปล่า หรือว่าผมอ้าวผมหนีสินะ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าได้ลงก็น่าจะลง ไม่รู้วันไหนเออแต่ถ้า YouTube ผมกลับมาก็ได้ลงเร็วๆเป็นไงครับบ้างสำหรับ คอนเทนต์สู้กับกอเลียสนะครับ เอ้ยคอนเทนต์ห้องกอเลียสนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครชอบเดี๋ยวผมก็น่าจะมาเล่นหาตัวอื่นมาเล่นดูนะครับก็สามารถแบบเออเอาคลิปแบบตึงๆอย่างนี้มาให้ดูนะครับผม แต่คะแนนเราก็ไม่ได้แย่แต่เอรดอร์ไม่เอาให้จัดก็คือโดยรวมเฉลี่ยเฉลี่ยอืม แม่งกูชนกับกอเลียสด้วย คือฝั่งเรามันก็มีกอเลียสใช่ไหมเออฝั่งตรงข้ามมันก็ต้องมีครับมันก็ต้องมีมาสองแล้วกูเสือกชนกับกอเลียสก็ โอเคอยู่ถือว่ากูว่ากูไหวว่ะซีซั่นนี้น่าจะไปกอเลียสป่ะกูดูทรงละ <laughs> เจอกันครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม